สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่ วันนี้มาพบมาพอกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้องวันนี้มาเปิดคลิปที่หน้าแซงเนาะพี่น้อง วันนี้สิมาสามหน้า มื้อนี้มาสามหน้าดอก มาลำหน้าเพราะว่ากะมันเดืออีกแล้วพี่น้องบ่แล้วจักเทื่อกับหน้าแซงนี่เนาะ กะมันเดือเฮาสิมา นั่งเดือให้หนึงเฮาก็สิมาเฮามามา แม่เพิ่นจ้างเขาเจ้ามาไทยแล้วแหละเฮาก็มีแต่สิมาลำพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้เอามัน บ่ชกสิได้เอาดอก ให้บักใหญ่มั้ย นี่ไปเบิ่งให้นะเนาะ บ่ส่งดอกพี่น้องเลย เป็นกระสามนะมันอยากเพิ่นก็มาเก็บหอยเก็บหยัง โอ้งามงามเนาะ น่าให้นี่เอ้ย หอยคือบ่มีเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง สามกันประมาณสองสามคนนะบัดนี้ เขาเจ้ามาซอยครับ ซอยกันไปซอยกันมาอยู่เนี่ยนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะว่าสิได้เอาหรือบ่ได้เอา นี่เด้พี่น้องให้ตัวนี้เด้ให้ตัวมาขาดตอนนั้นเด้ ดำสิได้เอาแล้วเพิ่นดำ จานเดือน ก็เลยมาลำใส่ งามดีเนาะ หน้าแซงหรือว่าหน้าปังพี่น้อง นี่ ยังเดือนน้อยหนึ่ง นี่พี่น้องเห็นไหม บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้าอังก็ว่าตรงนี้พี่น้อง นี่พี่น้องเขาย่างมาลำอยู่พี่ ตอนนั้น แม่เพิ่นจ้างเขาจ้างมาลำ เขาสิมาสามเท่าพี่ละ ทุกคนจื้อว่าพี่น้อง ต้นมาต้นนั้น ถ้าบ่งามเนาะมารอบนี้เขียวกลุ่มเลย เดี๋ยวหน้าต้องให้เขาสิขาดถ้าสิมาสามนี่สิ สามมองแล้วมันบ่เกิดอิหยังเลยพี่น้อง สามแถวแถวแจแถวหยังแบบว่ามันบ่เพียงน้ำมันเลิกมันหยัง เขามันก็บ่เกิดอิหยังเนาะ มาสามแถวนี่แหละนี่แถวบางแถวหยังอีกสิแหละ ได้อยู่แล้วนะ เมื่อยเติบเลยนี่ นี่แหละพี่น้องให้ตัวสีดำบ่ได้เอาตัวกับให้กับหน้านี่โอ้ยนี่คือให้ตะกะพี่น้องประมาณว่าเรากะออกแล้วเบิดนะเราก็มาดำใส่คือบ่ได้ไทยสำหรับนี่สังสีแข็งนะให้นี่เดี๋ยวอยู่ได้มื้อนี้ให้นี่ก็บ่หลายปานใดส่ำนี้เนาะจิ๊บๆ <coughs> เก้าโมงละจะมีไฟออกมาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้เอาบ่แล้วก็สิเฮ็ดกินกินข้าวเพลข้าวย่างเลยนะอยู่นี่เดี๋ยวทำเมนูอาหารสิเฮ็ดอาหารเมนูอะไรก็ไปถาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่าวสกลสิเฮ็ดเมนูอะไรสิได้ตอนน้ำมันก็สิถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆหน่อยหนึงเอาเนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมาคิดว่าสิได้รำอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะมาสามตะกร้าพี่น้องมาลำให้ตะกร้ายังน้อยหนึ่งอยู่หรอกเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งคร่าวๆน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เบิ่งเนาะมาสิกินข้าวกับหยังตอนเพลมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลำหน้าให้เบิ่งก่อนแข่งกันบ่แข่งกันเนาะเขาสิสุดก่อนเนาะใส่สามคนมื้อนี้เฮ้ยเนาะไม่แข่งกันไปหอดโอ้มาแจกไว้เลยนี่พี่น้องตอนนี้ก็ได้เอาแล้วได้เอาเสยนึกว่าสิบ่แล้วซ้ำใส่เวลาไปพอดีสองชั่วโมงสามชั่วโมงพี่น้องตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งสิบสองโมงแล้วพี่น้องเนาะเราจะไปหาเห็ดกินเห็ดอยากแล้วบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพอบ่าวสกลเช็ดยังกินพี่น้องต้องเฮ็ดเบียกไม่เมื่อยแน่นี่มันต้องอาหารแซ่บๆเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวเที่ยงเพลนะสิได้กินเมนูหยังมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพอกันตอนเฮ็ดเด้อพี่น้องเอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมานะอุ่นเครื่องก่อนพี่น้องพี่น้องเขาสิเฮ็ดปิ้งเป็ดกินพี่น้อง อุ่นก่อนอุ่นก่อนพี่น้องอืมสวยล่ะ สิบสองโมงล่ะ เป็ดก็มาสอบหนึ่งไปจากของเขาจาม <laughs> เอามันตะเลื่อนไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไพ่กระด้างแล้วล่ะ เดี๋ยวกินอุ่นปลาก่อน ก็บ่าวแจ็คมัน กินอย่างเดียว เอาแจ็คกินอย่างเดียว ตั้งแจกแต่ว่าแจ็คคอยในไหนละบ้างอุ่นนะดบหนึ่งผัดมาเลยอยู่ อืมเจ็บเจ็บใช้บ่วงมาเบิ้ง รักมันเจียวเนาะ อืม อืม เขาจะถากินผักมันก็เป็ดกะ หิวต่อเนี่ยอ่ะ เอาอุ่น อุ่นก่อนข้าวเนี่ยอยากเจ็ดเป็ดอีก อยากจะปีงเบิดโตอยากจะเจ็ดเป็ดอบเพื่อง ว่าอยู่หน้าอยู่หน้า คนคำหนึ่ง รู้สึกป่ะ อืม เอาเพียงละเดี๋ยวไปพอกันไปเบิ่งเป็ดทำเสร็จเมนูยังเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งให้จะตายเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ พี่น้องเนาะตอนนี้ก็คั่วเป็ดเดี๋ยวเอาคนออกยังแล้ว เอาสีปีงเอาพี่น้องปีงบนตัวเอาแต่ยี่ปเสียดอบเพื่องเอามีกระทะพี่น้อง เดี๋ยวสิปีงก่อน บัดโอกาสหน้าจะเสียดเนาะคันมีปีก เอาเดี๋ยวข้าสิขอตัวคั่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนปีงเนาะ สิออกมาเป็นหน้าตาเป็นตะกินได้บ่หรือว่าเป็นแนวอะไรเนาะ ไปเอาเนาะพี่น้องตอนเฮาก็สิเฮ็ดแนวเอือบพี่น้อง เฮาเฮ็ดเป็ดเอือบปลาแหลกเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็เฮ็ดไก่ท่าปลาแหลกไก่เอือบปลาแหลกเฮาสิเฮ็ดเป็ด ขิงกับผักเทียม ตำก่อน สูตรเก่าเนี่ยพี่น้อง สูตรปลาสกลฟ้าเฮ็ดเนี่ย พระมาเนี่ย เป็ดไข่เต็มท้องพี่น้อง เขาสิเอือบจำหนึ่งเนี่ยมันแห้งมันยาวกับปลาแหลกท่านะ มันจังหอม
เขาเฮ็ด ต้มต้มต้มยังเขาไปซื้อมาครับ รถรถที่โทรหาหมด
เป็นนัว อากาศดีมันดีพี่น้อง
ไปโทร
นี่ข้างนอก
โหล
พริกป่น พริกขั่ว
อยู่นะ
ปลาแดกหน่อย
ไปขายแบบเหรอ เออเดี๋ยวสิบอกว่า
น้ำตาลน้อยหนึ่ง
เออแบบห้องเอาตัวราคาพอราคาแม่
แล้วพี่น้องเครื่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เที่ยงหน้าอีเถื่อ
มาเราจะไปเดี๋ยวปิ้งเนี่ยเราจะได้เบิ่งอีกแบบนึงนะตอนนี้ก็แล้วแล้ว
อ่า
หอมห่วยห่วยอยู่ มันถ้าได้ปิ้งฮะ
เดินทางปลอดภัย เออ เออเลยเลย โอ้คอยมาอยู่ที่นี่
ไป จำนี่นะเว้ย อันน้องพี่น้องตอนนี้ก็ได้ที่ได้พี่น้องเลยแดงกันเต็มเรื่องกันเต็มนะ พวกหิวขาวแห้ง ป้า เดี๋ยวสิเอาปลาแดกมาท่าคอยท่าเถอะหน่อยเถอะหน่อยให้มันซึมทับขาวในเนาะ พอกับผ่านไปซ่านาทีนึงเลยพี่น้องเดือนเดียว อ๋อ พายปิ่นเท่ากันเนาะจนหนาแรงหิวขาวแห้ง แต่อีกสักจักซ่านาทีเนาะ ค่อยๆใจเย็น ตอนนี้ก็เลยเอาละปิ้งเฮา ปิ้งเป็ดกับตำบักหุ่งมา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 นั่งกินน้ำกัน
ใส่เขา
นี่ต่อมาแล้วซื้อมา มามานั่งสิแจ็คมานั่งสิแจ็ค
นั่นก็ได้
อ๋อนั่งมา เอามาหาตัวมานั่ง พื้นที่ก็ บ่สะดวกครับวิวทางล่างอันงามดีพี่น้องเนี่ย
เออ บาท
โอ้ย หอมเถอะ หอมดี เดี๋ยวไปเก็บอ่ะ
เดี๋ยวหน่อยอยู่
อืม หิวข้าวไม่พอนะ
ผมว่าได้กินมาก่อน
อยู่เลย
กินแต่ผัดหน่อยเดียว
กินแต่ผัดนะ เออจะกระซุ่มอย่างเลยมา
เอาสิ
อืม ท่าเดียวกับพ่อแจ็คตัว หมอนี่เลย
อืม
มันอยากเลย ก็เลยจี้เลยว่าเสียรู้สึก มาเลยพี่น้องได้กินข้าวสวยๆบายๆเหมือนกัน เคียงนะเอ้า
ยังตรงนี้เนาะ
ไหนเนี่ยเอาเลยไหมกินเลยพ่อเอาเลย
ปลาเนาะ
อีกอ่ะอีกอ่ะ
อีกแล้วเนาะ มันจะเป็นภาษาเดือดปลา
กินก็ซะมันจะคลายเครื่องตามห้อง อืม แบบนี้ มันกลัวจะอาหารพร้อมจาก อืมครับ แค่ว่าจาก เต็มทิพย์หายไป
ร้อย
ไงก็
เอาเขียวเนี่ย
อยากกินข้าวแล้วก็ลงไปเห็ดหน้าต่อเลยพี่น้องไปสามหน้ามันเดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ย
น้องกินยาเข็มมือฮะ เออเปลือกเนี่ยพี่น้อง มันหยาบไปมันลุกลุกกับที่เนาะ
แล้ว เนี่ย เป็นมันหลับ
มันนานเลยเนาะ
มัน
ไข่ก็ได้นะ
มันกำลังสิมันกำลังหาหมองไข่อยู่เป็น
อืม ง่ายง่ายเนาะ อืม
มันไปดูอะไร ไม่รู้ พอตัวนี้แหละ
ปีหมามันเหมือนเนาะ
ตัวก็เรียกว่าครับ
อยู่ตรงค่ำหนึ่ง คนตายแล้ว ลมเย็นว่าว่าเนาะ เอาละเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้เราสักคนติดจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไปเนาะเพียงเนาะ ที่สำคัญรักกับจะขาโฆษณาเด้อพี่น้องบอกกันที่พี่หนาเนาะบ๊ายบาย